สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับนะวันนี้เราก็ได้รวมตัวกันอีกครั้งนะ ก็จะมีสี่คนนะครับ แล้วก็มีน้องมอสด้วยนะครับผม
ใช่มีน้องมอสมาด้วยนะ
แล้วก็มีพี่ตั๊กนะ
ครับสวัสดีครับ ตักนะครับ
แล้วก็มีพี่จินดานะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยกลับมายังบ้านร้างนะครับ ที่เจอผีโพงอาศัยอยู่นะครับ
ครับ
นะน้องเนี่ยก็อยากจะมาด้วยนะครับ ผมอ่าจะมาดูว่าใช่พ่อของน้องเปล่านะ เพราะว่าน้อง
จริงๆเราไม่กะจะมาไม่พาน้องมานะแต่ว่าน้องอยากจะมากับเราด้วยนะ
ใช่น้องอยากจะมาดูว่าใช่พ่อของน้องหรือเปล่านะ
ใช่
แล้วก็น้องก็ได้ซื้ออะไรเนี่ย มีข้าวแล้วครับ
มีข้าวก็พกน้ำนะเผื่อ ไม่รู้นะเผื่อถ้าสมมติถ้าเป็นอ่าผีโพงพ่อพ่อของน้องจริงๆเนี่ยคือน้องกินข้าวได้น้องกินอะไรได้ปกติผมผมว่าพ่อน้องก็น่าจะกินเหมือนเหมือนน้องได้นะ
ใช่ครับผม
คิดเอาไว้ก็เลยว่าซื้อมาให้เลยดีกว่า
ใช่
อาจจะกินนะ
ตอนนี้น้องเนี่ยก็เริ่มสนิทกับเราแล้วนะครับ ผมน้อง อ่า ไม่ค่อยใส่หมวกเท่าไหร่แล้วนะครับ
ใช่เริ่มจะถอดหมดแล้วเริ่มพยายามให้ทุกคนเห็นหน้าได้แล้วเริ่มจะไม่ค่อยอายแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับผม
ใช่
นะทุกคนก็โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันเลยดีกว่าครับผม
ไป
ไม่รู้ว่าเนี่ยเราจะเจอ ลุงเขาหรือเปล่านะครับผม
อืมหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นพี่โพงหรือว่าเป็น
ก็
เป็นคนเร่ร่อนกันนะ
ไม่แน่ด้วยใช่ไม่รู้เป็นคน
อืม
ลุงหรือว่าคนเร่ร่อนที่ว่าแค่มาเหมือนแค่มาใส่ชั่วคราวแล้วเราไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่แต่ว่าเหมือนแบบที่เราเจอในบึงเลยนะ
ใช
เหมือนห่น้าตาคล้ายคนที่เจอในบึงเลย
คล้ายๆนะ
อืม ก็โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสามเลยนะครับผม ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเลยดีกว่าครับผมไป โอเค ทุกคนนี่ก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับผม นี่ โอ้ยุงเยอะมากเลยทุกคน
ใช่
เราน่าจะใส่เสื้อแขนยาวมานะ ขนาดใส่เสื้อแขนสั้นนี่ยังโดนกัดเยอะเลยนะพี่ตัก
ยุงเยอะมากยุงเยอะมากทุกคน
ดีนะ พี่พี่ดานี่ครบชุดเลยนะครับผม
เป็นข่าวเลยครบชุดเลยครับผม กันยุงนะครับ
พี่ตักนี่ก็ครบชุดเหมือนกันนะครับแขนสั้นแขนยาว
ผมพูดเหมือนกันนะ ยุงเยอะมาก ว่าโอ้ลูกน้ำมันจะเยอะตรงเนี้ย
อืมดูดิทุกคน ไม่แปลกหรอกนะที่มียุงเยอะนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีแอ่งน้ำบางทีเนี่ย
ใช่ยุงมันไข่นะ
อาจจะมีลูกน้ำด้วย
แล้วก็เพิ่งเป็นหน้าฝนมันเป็นหน้าฝนเลยนะ
ลูกน้ำเต็มเลยนะ
ใช่ครับผม
ยุงไข่ยังไงโอ้โหยุง
โหยุงเยอะมาก
เยอะมาก
โอ้ถ้าเอาที่ตียุงมานี่โคตรมันเลยนะดังแป๊ะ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 
ไปเลยครับ
หรือว่าหรือ
ตัวมาเอาไม่เยอะเลยให้ วิเลยวิเลยวิเลยอยู่นี่
ทีนี้เหมือนแบบจะมีจะมีคนทำไร่อะนะ
มันเป็นเป็นสวนเลยนะผมว่านะ
เพราะมี เออเหมือนเป็นสวน
เอาดูเขาดูเด็กอ่าปลูกไว้เยอะต้นขนุนต้นมะม่วง
ใช่
ต้นมะม่วงก็ต้นใหญ่มากเลยนะ
ศาลานี่คือแบบ ตอนตอนคืนนี้น่ากลัวมากเลยนะพี่ตั๊ก
โอ้โหคือน้ำมาใจอะ ต้องเจอตกใจเลยนะ
อืมเราเนี่ยอ่าเลือกที่จะมากลางวันนะทุกคน
โอ้
เพราะว่ามีน้องมอสมาด้วยนะครับผม ศาลานี้
มีคนมานั่งตรงนี้แล้วเด็กกลางคืนแล้วเรามาแล้วแบบมีคนมานั่งนี้พีคเลย
พีคเลยดิตัวใครตัวมันนะ แต่ว่าลักษณะก็ยังแข็งแรง
แค่โครงสร้างหลังคานะที่เริ่มจะทรุดแล้วนะ เพราะตะปูตะปูตะปูมันเริ่มออกแล้ว นะทุกคนดูตะปูเนี่ย เริ่มจะออกแล้ว
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปแบบ
เยอะมาก
เงียบๆกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว อาจจะลุงแกน่าจะได้ยินเสียงเราก็ได้
ใช่
ไป อืม ไม่ลองเหยียกว่า
ต้องเบียดดูน้องอย่างนี้นะเผื่อเจอลุงเลย
โอ้โหยุงขนาดโอ้โหยุงเยอะมากเลย
ต้องดูน้องให้ดีนะเดี๋ยวน้องโดนทำร้าย เพราะเหมือนเหมือนที่พี่คุยกันบอกไม่อยากให้มาจริงเราไม่อยากให้มานะ
ใช่พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์บอกไม่อยากให้มานะพี่พี่แต่ว่าน้องเนี่ยอยากมานะครับผม
น้อง แล้วเจอ
น้องเนี่ยก็คิดถึงพ่อเหมือนกันแหละ
นี้
น้องก็อยากมาดูนะว่าใช่พ่อของน้องปะ
ไม่กลัว ถ้าเป็นอะไรขึ้นมานะ
นี่เลยทุกคนถึงแล้วนะ พี่ตั๊กนำไปเลย
ฮะ
นำไป
ถูกไหม
อืม เพราะพี่ตั๊กเป็น อ่าตัวกับเรา ใช่เป็นพี่ใหญ่สุดนะเป็นไรไปเดี๋ยวเราจะวิ่งก่อน
ฮะ
<laughs>
เออ
ใช่ไม่ใช่ก็รู้
โอ้สภาพตอนเช้ายังน่ากลัว
โอ้ดูลักษณะบ้านนี่น่ากลัวนะ ยุงนี่สุดยอด ข้างในเป็นไง
ทุกคนนะ รอบที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยรอบที่แล้วไม่ได้มองดีเดินเข้าในห้อง เขาเดินเข้าไปในห้องเราไม่รู้เรื่องเดินเข้ามาร้องเจอ ดูก่อน
รู้สึกมืดมากเลยแต่เอาไฟฉายออกมาพี่ตั๊กถือไป
เออรอเบรกไปช้าง
ยุงเยอะนะ
เยอะมาก โอ้ทุกคนดูเยอะมากเลยพลาดเลยทุกคน ยิ่งในป่าเลยเราต้องเอาอะนะ พกอุปกรณ์มาดีๆนะ เดี๋ยว
นั่นแหละ
จุดไอ้มาได้เลย
คัน
เยอะมากเลย
เราต้องดีๆเราต้องดูดีๆพี่นะ เผื่อๆว่าเดี๋ยวมีงูอะไรพวกเนี้ย น่ากลัวนะ
เออ บอกจุดตรงกลาง เจอ
จิ้งจก ทำไมตรงนี้มันอบอ้าวมากเลยนะ
ไม่เจออะไรนะ
รู้สึกแออัดแถวนี้
อืม อันนี้มีรูปด้วยเหรอ หรือว่าเขา มันมันเป็นที่ตั้งรูปอะพี่นะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันทำแปลกๆส่งแปลก
เหมือนหิ้งหิ้งพระก็ไม่เชิง
ใช่เหมือนอะไรสักอย่างนะ
ๆนี่บูชาซาตานเลย
ฮะ
บูชาซาตานเลยบูชาเลยป่ะ
ใช่
ซึ่งเหมือนบูชาไฟ ใครแปลกไว้เดี๋ยวเราไป
ไปดูอีกห้องหนึ่งเลยดีกว่า
ห้องที่เราเจอนะ
ถ้าเจอคือเจอไม่เจอก็ไม่เจอนะ
เอาข้าวมาใช่ป่ะเบ๊
เอาเข้ามา
ระวัง เฮ้ย
อะไร
ที่เราเจอคือ
ไม่มีไม่มี
เจอนะ ลุงไปไหนวะ อะไร
มีหมวกด้วย
เดี๋ยวนะ ใครนะ มาไม่เจอแล้วลุงไปไหนวะ
วันนั้นเราเจอเขานั่ง
โอ้โหดูพี่ตั๊ก
คืออะไร
ยุงเต็มเลย
ร้องอยู่
อือหือ
แล้วก็ เยอะ
โอ้ ดูดิ ไม่แปลกแล้วนะ ยุงเยอะ เดี๋ยวลองเขาออกไปดูดีกว่า ออกไปดูข้างนอกดีกว่าพี่นะ
เอาเลยนะผมไม่เคยออก
โอ้โหเลยพวก เดินมาโทรมา คือเราบอกน้องว่าเราไม่เจอพ่อน้องนะน้องอยากจะมาดูว่าให้พ่อหรือเปล่านะ เราบอกน้องแล้ว เราไม่เจอพ่อน้อง เราข้าวอะไรมาให้น้องให้พ่อน้อง
ลอง ลองตะโกนหาแถวนี้บ้างลองเรียกดู
เดี๋ยวว่าจะปลองรู้วะ
เออเรียก
ลิซ่ารู้
แล้วลูกพ่อข้างหลัง
นะ
ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมีตรงนี้อีกร่างหนึ่งนะ บ้านหรืออะไรไม่รู้อะ
ตรงนั้นนะ
อืมก็ได้บอลลูอยู่อะ เราลองไปดูกัน
ทำไมโอ่งเยอะแยะเลย
โอ่งมังกรไงที่ราชบุรีเยอะ อะไร
ตกหลุม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
คน
นะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เจอเสือโล่งเหรอ
ลงภาษากะเหรี่ยงเรียกลงนะทุกคนเป็นอ่าลายผ้าขาวม้านะ
เรื่องนี้ พระเข้ามา
โอ้ย
ของของลุงเหรอใช่ของของลุงเปล่าวะ
ของใครวะเนี่ยของลุงแกป่ะวะ ไม่แน่น่าจะเป็นของลุงนะ ทีนี้ต้องบอกพี่เลยโคตรยุงนะทุกคน
ยุงเยอะมากทุกคน พลาดมากที่มา โอ้โห อะไรเนี่ย เด้อ
อืม
มีอะไรอยู่นี่ครับเนี่ยเป็นห้องน้ำนะ
ที่นี่นะทุกคนก็ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านผู้คนเท่าไหร่นะครับผม
เป็นแค่อ่าเป็นเหมือนโดนที่เป็นที่ที่ถูกทิ้งร้างนะ
ใช่ เป็นห้องน้ำนะ
ห้องน้ำเหรอ
ใช่ห้องน้ำ
ลูกแกไปอยู่ไหนวะ
เออ
แค่น้ำมันไป
ใช่ ห้องน้ำไม่มีอะไรให้ไปดูผ้าถุงก่อนไป
แล้วห้องน้ำ
โอ้ โหเราอุตส่าห์อ่าซื้อของกินมาให้ด้วยนะซื้อข้าวมาให้
ใช่ เราซื้ออุตส่าห์ซื้อที่มาให้นะน้องเองก็อยากจะเจอพ่อนะ พ่อ พ่ออยากเจอพ่อ
พี่ตักว่าใช้ผ้าถุงของเอ่อลุงเขาปะ
เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้นะทุกคน
แต่พอลุงเขาชอบใส่ผ้าถุงอะไรแบบนี้นะ
อืม
ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าเนี่ย
ผ้ามาโพกหัวผ้าถุงอะไรพวกเนี้ย
ใช่ เอาเจอทุกทีลุงเขาชอบใส่อย่างนี้ตลอดนะ
โหน่าจะเก่าแล้วนะเนี่ย ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ด้วย อีเราไม่จับดีกว่า
เอาไง ต้นไม้ต้นมันเลย
ระวังงูกันด้วยนะ เพราะว่ารกมากเลยอะ ทุกคนห้องนี้กำลังใหญ่อยู่นะ
เอาไงพี่ เดี๋ยวเราเอานี่ป่ะ
หืม
หมกดิ
ทุ่งอะไรอะ ไปเลยดีกว่า
ได้มันก็เอาเยี่ยมมีแล้วที่มีแล้ว แล้วลุงไปไหนวะ
เออ
หรืออาจจะเป็นแค่คนไร้บ้านนะเว้ยแต่เหมือนมากเลยนะ
แต่เหมือนนะตัวดำแบบ
ใช่
ดัมมี่
ดำเมี่ยมเลย
มันลุงมากเลยเพราะเราเราไปที่บึงหลายรอบเราไม่เจอลุงอะ เราก็นึกว่าลุงไปไหนพอมาเจอนี่แบบหน้าเหมือนลุงมากเลยนะ
มาทุกคนเราว่าเรามาหาที่นั่งซุ้มเราจะซุ่มดูกันก่อนไหมพี่ตัก
ผมว่าเอ้ยพี่
ยุงกัดน้องเขาหมดละ
ว่าเอาข้าววางล่อหน้าประตูดีกว่าแล้วเรามานั่งซุ่มดู
เออ
เอางั้นไหม
ได้ได้
ดิ
ดีค่อยแล้วที่
เฮ้ย
ยังไม่ดี
มีครับ เราจะวางห้องกินแล้วก็
พี่ พี่ได้เข้าไปเยอะ
น้ำไว้ตรงหน้าตรงนี้นะ
ใช่เผื่อลุงเขาได้กินข้าวหรือว่าอะไรอาจจะกลับมาก็ได้นะ
ยอมกี่แล้ววะ
จะไม่ใช่นะ
เยอะๆฉันไม่เยอะๆฉันไม่เยอะนะ
เออ เออบ้าง
เออ
คือน้องก็อยากเจอพ่อมากถึงตามมาด้วยนะ จริงๆเราไม่ได้อยากให้ตามมา
ไปเลยไปเลย
น่าสนใจ
มาเอากินน้องเท่านั้นนะ
เป็นคนเดี๋ยวเราจะมานั่งซุ่มดูกันนะ
พี่ตั๊กก่อนแรกคือเราต้องหาที่ซุ่มดูแบบ มิดชิดหน่อยนะ น่าเขินกันเลยวะ
ที่หาดดีหาที่ได้ป่ะ
นี่นู่น
มันปลอดภัยนะ แต่กลางวันผมว่าน่าจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะมันแบบอาจจะแบบ มีสติ
ควบคุมอารมณ์ใส่ได้ได้อยู่นะ
ควบคุมอาจจะมีสติอยู่นะ
มาซุ่มดูตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันก็แบบมิดชิดอยู่
ตรงนี้ได้ป่ะ
ได้อยู่นะเพราะมีต้นไม้ต้นเนี้ยบังอยู่นะเนี่ย
อ๋อได้ได้ ใช่ครับน่าจะได้อยู่
เราต้องแบบเงียบๆไม่ต้องส่งเสียงดัง
ใช่ ว่าน่าจะได้อยู่
ไม่รู้ว่า ลุงแกน่าจะออกมาเปล่านะครับผม ก็มาลุ้นดูเลยถ้าไม่ออกมาเราก็จะวางเข้าไว้เนี่ยแหละ
ใช่จะวางเข้าไว้แล้วก็กลับ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมานั่งซุ่มดูกันนะ
ใช่โอเคทุกคน ก็โอเคทุกคน คือเราก็นั่งได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม
ใช่ ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะ
ใช่แล้วก็ยุงกัดนะทุกคน
ยุงกัดมาก
ยุงกัดแบบปีตังนี่ยุงกัดเลยนะ
คือแบบ
ผมก็ใส่แขนสั้นมาด้วย
เข้าดูดิ บวมทุกคนดูทุกคนดูดิ
โหยุงโคตรเยอะเลยเหมือนแบบเรามาบริจาคเลือดให้ยุงนะ
เบจิดาดูดิ
โคตร
เรามีบุญนะ
ใช่ปะจิดาเบใช่ปะ
แดงแป๊ดเลยนะของพี่ตังเนี่ยยุงกัด
คือแบบอื้อหือเยอะมาก เราก็ยังไม่เจอพ่อของน้องเลยนะ
อืมแล้วก็ซุ้มไม่ไหวแล้วนะทุกคน
ผมว่า
หรือว่าลุงเขาไปอยู่ที่อื่นนะ
นานกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ใช่ไม่แน่อาจจะไปอยู่ที่อื่นก็ได้
เออเราต้องมาดูตอนคืนอีกรอบหนึ่งอะ
อาจจะไม่
หรือไม่ตอนคืนน่ะเราถึงจะเห็นผมมั้ง
ให้แน่ใจ
ไม่แน่นะ
กลางวันเอาไปหากินอะไรเงี้ย
อืม
ไปออกมาก่อน
มันก็ ปกติที่ไทย
ไม่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป
รกมาก แล้วก็ยุงเยอะมากๆเลย
โอ้เดี๋ยวนะเผื่อพวก
เออ
เราบอกน้องว่าเราไม่เจอพ่อน้องนะ น้องก็ไม่รู้ว่าน้องจะเจอใครหรือเปล่า
หมูในหน้าเขอเชือกกู
对，不晓得有一个那个。
ตอนนี้ทุกคนอ่า เป็นข้าวกล่องที่เราซื้อมานะทุกคน
เราก็วางไว้นี่แหละมั้งพี่ตั๊ก
ใช่มีข้าวกล่องแล้วก็มีพวกนมขนมแล้วก็น้ำนะทุกคน เออตอนแรก กัดจะมาให้เขากินนะแต่ว่าเราจะไม่เอากลับมาเบ้
ไม่เอากลับเก็บไว้เนี่ยแหละเผื่อลุงเขาเนี่ยกลับมานะ
คือเขาก็มาอาจจะ
เพราะไหนๆเราก็ตั้งใจที่จะซื้อให้ลุงเขานะครับผม
อ่า ใช่อาจจะกินก็ได้นะเราก็จะวางไว้ตรงนี้แหละ
อืม
เผื่อลุงเขากลับมาเขาจะได้กินนะ
มีอะไรแล้วผมซื้อ ข้าวนี่ก็เป็นข้าวผัดนะแล้วก็มีขนมปังบ้าง มีนมด้วยนะครับผมแล้วก็มีน้ำเปล่าอีกคนหนึ่ง
ใช่เพราะเรา เราไม่ได้เอาอะไรมาด้วยแหละเนี่ยยุงกัดเยอะมาก
ใช่
ตัวแล้ว ต่อไปก็จะไม่ไหวแล้ว
ดูน้องน้อง
ไม่ว่าละ
น้องก็ยังตัวสั่นเลย
ก็โดนกัดเยอะนะ
พูดเดินเผยอ่ะเบอร์นาพี่อ่ะ
อืมภาษาพี่อ่ะ
พอน้องว่าเราไม่ต้องเสียใจนะเราไม่ได้มาไม่เจอพ่อนะ
อืม
เราพยายามมาพาน้องมาตอนเช้านะเจอกลางคืนนะ
อืม ใช่เพื่อ
กลัวเป็นอันตรายกับน้องนะ
ใช่กลัวตอนคืนจะเป็นอันตรายกับน้องนะ
ใช่ก็กลัวเป็นอันตรายกับน้องก็เลยพาน้องมากลางวันแทนนะจริงๆอะไม่อยากพาว่าได้พ่อพี่
อืม
เอฟ ซี ทุกคนบอกว่าไม่ต้องพามานะไม่ให้พามา
ใช่
ใช่
กลัวพ่อน้องเนี่ยทำร้ายน้องเอานะ แต่น้องเองก็ดื้อจะมาให้ได้แล้วเออเอาปะ
อืม
แต่เราก็มาแล้วต้องแบบดูแลน้องเต็มที่นะ
อืม
แต่มาแต่ไม่เจอน้องไม่เจอพ่อน้องนะ ไปไปเดี๋ยวเรา
กลับกันดีกว่า
กลับดีกว่า
อืม
ไป
พอมาก็ไม่เจอน้อง
ใช่
ไม่เจอพ่อน้อง
ขอทานละ
ก็ใช่
ทานเฮ้
ว่าแล้วครับพี่ บอกน้องคนเดียว รอบหน้าอาจจะพาน้องมาใหม่นะ
ใช่
เพราะรอบนี้ไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมาอยู่แค่ชั่วคราวหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะ
อืม เราต้องมาดูช่วงกลางคืนถ้าเรามาช่วงกลางคืนนะทุกคนเราจะไม่พาน้องมาด้วยนะ
ใช่ ใช่
เราจะมากันแค่สามคนนะครับผมส่วนน้องอ่ะ
เพราะผมกลัวมัน
ให้อยู่บ้าน
ผมกลัวจะเป็นเหมือนตอนที่ไปบ้านยายป้อไปดิ
อืม
คืออยู่ๆน้องก็วิ่งกระโจนใส่เหมือนน้อง พยายามป้องปกป้องเราปะ
อืมไม่
อืม
เพราะว่ามันพอวันพระใหญ่ได้เหมือนน้องพยายามปกป้องเราด้วยวันนั้น
แน่นะ
เออใช่เพราะที่เราไปกันนี่เป็นวันโกนนะพี่จินดา
ใช่วันโกนวันปลอดผี
วันปล่อยผีนะทุกคนเป็นวันพระใหญ่เลยนะ
เหมือน เหมือนตอนนั้นยายเหมือนสติคุมสติไม่ได้มั้งยืนยืนอยู่เหมือน
ใช่
คือยายไม่ทำอะไรเรานะแต่ว่าอ่าเหมือนว่า
เหมือนกวักมือเรียก
อารมณ์เหมือนเหมือนเวลาเหมือนน้องสัมผัสได้ว่า
จะทำร้ายหรือเปล่า
ยายเนี่ยมีจิตมีจิตที่ไม่ดีนะ
ใช่ใช่
ใช่
มีจิตที่ไม่สุดเหมือนมีจิตที่จ้องจะทำร้ายเราเงี้ย
อืม
เหมือนน้องก็เลยแบบพยายามปกป้องเราวิ่งใส่อะ วิ่งหายใจเราก็จะคว้าน้องทันแล้วก็เราก็กลับเลย
อืม
คือมันอยู่ต่อก็ไม่ดีอ่ะ
โอเคทุกคนสรุปว่าวันนี้เราไม่เจอ
ใช่
อ่าลุงเขานะครับ
ครับผม แต่เราก็กลับกันดีกว่า
จะกลับแล้วแหละ
เราจะมาไว้รอบหลังเลยเรามาใหม่
ใช่ยุงอีกอย่างนะโหยุงเยอะจริงนะพี่ตั๊กบอกเลย
ใช่
ตอนนั้นคือต้องใส่ชุดแบบชุด
เพราะ
มิดชิดแล้วอะ
มิดชิดแล้วแหละเพราะยุงนี่กัดคันมากเลยยุงพวกเนี้ย
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็แบบไข้มาเรียนะกำลังระบาดเลยนะ
ดูดิ เป็นตัวเลย
ไปเดี๋ยวเรากลับไปเลยดีกว่า
ไปกลับกันดีกว่า โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ใครชอบคลิปนี้ผมก็
ยุงเยอะมากเลยนะครับผม ไป ก็โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว อ่า ถ้ามีโอกาสตอนคืนผมเนี่ยจะพา พี่ๆนากลับมาหายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามากันช่วงเช้าเนี่ยเราไม่เจอนะครับผม เราเนี่ย ไปพี่ตั๊กเรากลับมาเลยดีกว่า ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ